สวัสดิการชุมชน ซึ่งเริ่มต้นจากชุมชนฐานราก ได้เห็นความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมในสังคม
แม่ครับแม่ครับ ผมอยากสมัครกองทุนสวัสดิการทำยังไงล่ะครับ
อุโน่อยากสมัครจริงๆเหรอลูก
ใช่ครับ
และอุโน่จะสมัครอ่ะอุโน่รู้ไหมว่าสวัสดิการชุมชนน่ะมันหมายความว่าอะไร
อืมไม่ค่อยรู้เลยครับ
อืมอยากรู้ไหม
อยากครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวแม่เล่าให้ฟัง
แต่เมื่อผ่านประสบการณ์การพัฒนาทำให้เปลี่ยนความคิดมาหาแนวทางการช่วยเหลือตนเอง ช่วยกันเอง ช่วยสังคม โดยฟื้นฟูระบบการช่วยเหลือกันของสังคมไทยในอดีต มาปรับใช้ในรูปแบบของกองบุญ ต่อมาได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ยกระดับเป็นนโยบายของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นโยบายของรัฐบาล และแนวทางการปฏิรูปประเทศด้านสังคมตามลำดับ ที่สำคัญคือ สวัสดิการชุมชน ได้รับการรับรองให้เป็นสิทธิชุมชน ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สี่สิบสาม วรรค สี่ การทำงานสวัสดิการชุมชน จึงเปลี่ยนจากการทำงานกันเองของชุมชน และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน มาทำงานร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน จึงทำให้เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับมากขึ้น ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการทดลองจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนขึ้น และมีการขยายผลไปทั่วประเทศ และยกระดับโครงการตามนโยบายสังคมไม่ทอดทิ้งกัน ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และนโยบายของรัฐบาลในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สวัสดิการชุมชน คือการสร้างหลักประกัน การช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนในชุมชน ตั้งแต่เกิดจนตาย ด้วยรูปแบบและวิธีการที่หลากหลายตามสภาพของชุมชน เพื่อให้เกิดความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันบนหลักการพึ่งตนเอง การให้อย่างมีคุณค่า รับอย่างมีศักดิ์ศรี และสร้างความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็งจัดการตนเองได้ กองทุนสวัสดิการชุมชน เป็นกองทุนของชุมชน บริหารงานโดยชุมชน เพื่อประโยชน์ของชุมชน และจัดตั้งขึ้นโดยความพร้อมและความสมัครใจของคนในชุมชน เงินสมทบจากสมาชิก เป็นเงินกองบุญ เพื่อการจัดสวัสดิการดูแลช่วยเหลือกันในชุมชน ไม่ใช่เงินออมที่สมาชิกจะสามารถถอนคืนได้ การจัดสวัสดิการก็จะเป็นไปตามสภาพความเป็นจริงของพื้นที่และสถานการณ์ของกองทุน สมาชิกทุกคนของกองทุนจะได้รับการช่วยเหลือดูแลเท่าเทียมกันภายใต้หลักเกณฑ์ที่ตกลงร่วมกัน กองทุนสวัสดิการยังดูแลช่วยเหลือครอบคลุมถึงผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ตามความสามารถของกองทุน และการดำเนินงานนั้นต้องเชื่อมโยงกับงานพัฒนาด้านอื่นในชุมชน เพื่อนำไปสู่ชุมชนเข้มแข็ง ด้วยการร่วมมือกับภาคีพัฒนาทั้งท้องที่ ท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง พร้อมยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลและการบริหารจัดการที่ดี
เราพอเข้าใจความหมายของสวัสดิการชุมชนแล้วครับ
อ่าเก่งมาก แล้วโน่เข้าใจว่ายังไงครับ สวัสดิการชุมชนเนี่ย
กองทุนก่อตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าโน่ส่งเงินกองทุนวันละบาทเวลาคนอื่นเดือดร้อน เงินของโน่จะไปช่วยเหลือคนอื่น ถ้าวันหนึ่งโน่โน่ลำบากเงินของสมาชิกคนอื่นก็จะกลับมาช่วยเหลือโน่
ถูกต้องครับ นี่แหละคือความหมายของคำว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรอ่ะ เราต้องเข้าใจความหมายของสิ่งสิ่งนั้นก่อนนะ เวลาเราสมัครเป็นสมาชิกแล้วอ่ะ พอเราเข้าใจความหมายเกี่ยวกับกองทุนสวัสดิการเนี่ย เราก็สามารถไปบอกต่อไปให้ความรู้กับกับคนอื่นได้อย่างถูกต้อง เข้าใจไหมโอเค งั้นเราไปสมัครสมาชิกกัน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมีข้อมูลเกี่ยวกับสวัสดิการ เงื่อนไข เอกสารที่ใช้ในการเบิกสวัสดิการ ทุกท่านจะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสวัสดิการชุมชนได้มากขึ้นค่ะ ให้อย่างมีคุณค่า
รับอย่างมีศักดิ์ศรี
กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลโคกพระเจดีย์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย